สวัสดีค่ะ วันนี้มาก็มาพูดในนามร้าน Guanyin Shop นะคะ เพราะตอนนี้ทางร้านนะคะมีการตั้งตี๋จู้เอี๊ยะแล้วก็ตั้งศาลเจ้าที่หรือว่าเช่าองค์บูชาองค์ไหนไป แล้วก็เราไปวางให้ในทิศทางที่เสริมกับตัวเจ้าของชะตาที่บูชาไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ การตั้งตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ มีตี๋จู้เอี๊ยะคือธาตุดินนะคะ แล้วก็มีผลกับ ดวงชะตาของเจ้าบ้านนะคะ แล้วก็การจัดวางนะคะ ก็ต้องดูทิศทางแล้วก็ เลือกลักษณะของตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ แต่ละบ้านแล้วก็แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เสริมแต่ละอย่างก็แตกต่างกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคือ ทางร้านเราเนี่ยค่ะมีการจัดตั้งให้เรียบร้อย ถ้าเกิดติดต่อเข้ามานะคะ ถ้าสนใจอยากทราบรายละเอียดอะไรก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเราก็มาต่อเรื่องที่มาของตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ ตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ เริ่มต้นมาจากคนจีนที่อพยพเข้ามาอยู่ในประเทศไทยในยุคสมัยโบราณนะคะ คนจีนมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้ามาตั้งแต่ดั้งเดิมนะคะ การมาอยู่ในประเทศไทยทำให้คนจีนเนี่ยเริ่มต้นจากการเขียนกระดาษใบสีแดงๆติดอยู่ที่ฝาผนังนะคะ เขียนว่าตี่จู้สิงอุ้ยนะคะ แปลว่าสถานที่สถิตของเทพเจ้านะคะ หรือว่าสถานที่สถิตของเจ้าที่นั่นเองนะคะ ปัจจุบันเนี่ยได้มีการพัฒนาไปถึงขนาดใช้ ตี๋จู้เอี๊ยะเป็นขนาดศาลเจ้าไซส์เล็กๆ เพื่ออยู่ในแต่ละบ้านนะคะ ขนาดแล้วก็ลักษณะของตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าชะตา แล้วก็ธุรกิจการงาน หรือว่าตั้งที่บ้านตั้งที่ออฟฟิศตั้งที่โรงงานนะคะ แต่ละไซส์แต่ละขนาดถูกเลือกและจัดวางโดยทิศทางที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ แล้วก็มาต่อเรื่องทำไมจะต้องตั้งตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ คือปัจจุบันนะคะ คนไทยเชื้อสายจีนและคนจีนนะคะ แล้วก็ คนที่เรียนรู้เรื่องตามหลักศาสตร์ฮวงจุ้ยนะคะ ก็นิยมตั้งตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง แล้วก็เสริมดวงชะตาในธุรกิจการงานนะคะของแต่ละท่านนะคะ ปัจจุบันนี้รูปแบบบ้าน ก็แตกต่างกันไปนะคะ มีทั้งบ้านแฝดบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ที่วันนิยมตั้งตี๋จู้เอี๊ยะนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นคนไทยอย่างเงี้ยบางท่านก็จะนิยมตั้งศาลพระภูมิหรือศาลพระภูมิก็แล้วแต่นะคะ แต่การตั้งตี๋จู้เอี๊ยะนะคะ สามารถช่วยเสริม ดวงชะตาของเจ้าชะตาเจ้าบ้านนะคะ ให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมาได้จริงนะคะ แต่จะต้องรู้ทิศทางนะคะ ของตามหลักศาสตร์ของฮวงจุ้ยด้วยนะคะ
自归依佛，当愿众生体解大道，发无上心。自归依法，当愿众生深入经藏，智慧如海。自归依僧，当愿众生统理大众，一切无碍，何难胜众。